นัดกัน
แม่ค้าพวงมาลัยทำไมสวยจังคะ
อืม สวยมานานแล้วค่ะ
สวยมานานแล้วสวยเลือกได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ดอกอะไรคะ
ดอกพุดชาววังใหญ่ค่ะ ทำอะไรก็ยิ่งใหญ่ค่ะ
อ่ามาอุดหนุนได้ที่ไหนคะ
ที่กลุ่มกัลยาณมิตร ที่ตลาดบ้านนาหนอง เจ้าของเขาตัวใหญ่นะ ตัวเท่านี้
อือฮึ
เจ้าของนะ เรียกว่าหนอนผีเสื้อค่ะ
ใครอยากเรียนร้อยมาลัยมาเรียนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สอนให้ฟรีค่ะ
สอนเดี๋ยวนี้เลย
ได้จัดไป
นี่เรียนกันสดๆทางอินเทอร์เน็ต ได้ดอกขนาดนี้ต้องเก็บตอนไหนคะ
อ่า หกทุ่มถึงตีหนึ่งค่ะ ถ้าตีห้าบานหมดนะคะ
ว้าว นี่จะมีสองสายพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นชาววังเล็กจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นชาววังใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ ชาววังเล็กนี่เก็บตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าชาววังใหญ่ถ้าได้ตูมสวยขนาดนี้ต้อง ตีหนึ่งนะคะเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งมาอุดหนุนกันได้ทุกวันนะคะ ที่ร้านดอกไม้กลุ่มกัลยาณมิตรท่าศาลหลักเมือง แล้วก็ที่ตลาดคลองถม ข้างโลตัสนาหนองด้วย แล้วพบกันกับทีมงานกลุ่มกัลยาณมิตรนะคะ
ค่ะ ดอกไม้บ้านเรานะคะ สวยเลือกได้ค่ะ